สนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จ Mark Up Cosmetic นักร้องคนต่อไปเป็นหนุ่มน้อยนะครับที่มีความรักและเกิดมากับบทเพลงลูกทุ่งจริงๆนะครับมาพบและเป็นกำลังใจให้เขาด้วยน้องเอิร์ธครับ
บ้านที่ขาดคนหุง อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
มันร้องดีหมดเลยนะทุกอย่างเลยแต่ว่าแววตามันออกเลยอะว่าเดี๋ยวจะต้องมาสิมาใช่ป่ะ
มาสิมา มาสิมา
มันเก่งเหมือนจะเข้าห้องเพลงแล้วอะอย่าไปเก่งมันแต่เวลายิ้มแล้วดีมากประกาศ เอาแบบนี้
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนั่งหนู ทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไกวเปลฝากที่ฝากให้ หากให้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่ให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาสิมา มาสิมามาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ
และนี่คือน้องเอิร์ธ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
หนุ่มน้อยช่างอ้อนอีกคนหนึ่งนะครับคนนี้เขาเรียกอ้อนแบบสุภาพอ้อนแบบลิเกพูดง่ายๆอ่า เพราะว่าน้องเอิร์ธนี่ก็เติบโตมากับลิเกใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้มีอะไรอยากอ้อนแม่ยกที่สิงห์บุรีอ้อนเลยครับ
ก็อยากจะบอกว่านะครับ ทั้งแม่ยกทั้งบ้านจากสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ในห้องส่ง ที่เชียร์น้องเอิร์ธก็ ขอกำลังใจให้กับน้องเอิร์ธ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะครับเริ่มที่พี่ลีเดียครับ
ก็ปกติเนี่ยจะเห็นเป็นแบบหนุ่มนุ่มๆทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ท่ามาเลยชอบมากเลยตึงตึงตึง
ครับ
<laughs> ขอขออีกสักรอบได้ไหมคะ เออเนี่ยท่าเนี้ยชอบอ่ะ แล้วแล้วมันลงกับแบบดนตรีทุกอย่างเลยชอบมากโดน <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสังเกตได้คือเวลาร้องเพลงอาจจะรู้สึกเหมือนลอยๆยังไม่ค่อยแบบอินกับเนื้อเพลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ชอบตรงที่เรายิ้มตลอดมันทำให้เรามีเสน่ห์เวลาร้องเพลงค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ว่านครับ
วันนี้เอิร์ธเป็นนักร้องนำนะครับตัวจริง เต้นก่อนดนตรีขึ้นนะครับ กองกำลังจะนับกำลังจะแชะแชะเต้นไปก่อนแล้วหนึ่ง <laughs> เอ่อ
ไม่มีใครทำได้นอกจากเอิร์ธของผมคนเดียวเท่านั้น
มีมีจังหวะใน ชีวิตตัวเองนะครับไม่มีจังหวะในวงนะครับก็เหมือนเราดู วง marching ของทหารอากาศนะครับวันนี้การเต้น มันเป็น step ของเหมือนปาเกียวซ้อมอะนะแบบ คือมันดีหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่เราชอบเลยวันนี้สำหรับเอิร์ธนะ
ครับ
คือ คือเราไม่ได้เป็นคนไม่ดีเหมือนแบดที่จะมาแบบ
ดีทั้งคู่ครับดีทั้งคู่คน ละแบบกันครับ
อะไรฮะ คือมันไม่ มันไม่ได้มีความพลิ้วไหวในการที่จะส่งสายตาที่จะแบบทอดสายตาไปจีบคนนู้นคนนี้บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวความเป็นจริงเอิร์ธหุงเองทุกวันอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ไว้เจอเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันคือไม่มีทางที่จะไปชวนคนนู้นคนนี้มาหุงข้าวมันไม่ใช่เราไม่ได้พลิ้วไหวขนาดนั้นแต่ว่าเรามีความจริงใจเรามีความเป็นแบบถ้าว่างๆมาหุงให้ผมบ้างเถอะครับ ช่วยเหลือผมหน่อยเถอะครับไอ้ทางคนไม่ดีเนี่ยให้แบดไป เรายืนหยัดในเส้นทางของเราไว้แต่ถ้ามีเวลาไปฝึกความพลิ้วไหว แล้วก็ความเจ้าชู้มันจะดีเองนักร้องนำของเรา
ขอบคุณครับ
พี่สุครับ
จริงๆแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะ ที่เอิร์ธเลือกร้องเพลงเร็ว แล้วก็ท่าทาง น่ารักมากๆคืออ้อนแบบซื่อๆบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสัดส่วนการร้องร้องดักจังหวะได้ดีทำให้เพลงมันเกิดความมันมันน่าโยกฟังแล้ววันนี้ถือว่าทำได้ดีมากครับ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายพี่อีทครับ
พี่เห็นว่ามีกังวลเนื้อเพลงอยู่นิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับ มีเหมือนกลัวจะผิดอยู่ในช่วงท่อนแรกๆแต่ภาพรวมไม่เป็นไรครับขอแบดมาครึ่งหนึ่งไม่ต้องเอามาทั้งหมดของแบด มาผสมผสานเพื่อให้อยู่ในโลกมายานี้ได้ ก็จะเป็นคู่แข่งตัวยงของแบดอีกคนหนึ่ง
ครับ
ครับนอกนั้นโอเคครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับตอบโจทย์ได้ถูกใจกรรมการพอสมควรทีเดียวแต่สำหรับคอนเสิร์ตคราวหน้าเพลงถนัดจับตาดูเด็กคนนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเขาจะมาแนวไหนต้องคอยตามและเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มน้อยลูกทุ่งซื่อๆคนนี้นะครับน้องเอิร์ธคร
ขอบัคุณครับ
บ
หนูทำดีน่ารัก
แต่สิ่งที่มองมาก็ยังน่ารักอยู่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าโชว์ของน้องคนไหนที่ทำให้กรรมการถึงกับชมเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารัก ยังไงพรุ่งนี้ต้องกลับมาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอีกหกคนที่เหลือ ในโจทย์เพลงลูกทุ่งกันด้วยนะคะ